สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทย หรือที่เราเรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับ ในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมแล้วก็ในวันนี้ จี เอ็ม สุดแสนจะใจดีใจดีนะครับผมจัดตัวละครใหม่ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนให้กับเราได้รับชมกันที่นี่ที่แรกนะครับผมกับตัวละครที่มีชื่อว่า น้องกิกินะครับผมไม่ใช่น้องกิกี้นะครับผมน้องกิกิเนาะสาวน้อยผู้ใจดีแต่ทรงพลังนะครับผมจะทรงพลังขนาดไหน เราไปดูกันในสมุดภาพกันหน่อยดีกว่านะครับ ความสามารถของน้องกิกินะครับผมแมวน้อยทะเล ภูเก็ตเหรอไม่ใช่ ความสามารถของน้องนะครับผมก็คือเมื่อฉันตกไปยังแลนด์มาร์คของฉัน หรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันโดยตรงนะครับผมมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะจัดงานโอลิมปิกในพื้นที่ที่เลือกนะครับผมหลังจากนั้นสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติพร้อมกับดูดสี่ช่องหน้าหลัง มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมป้องกันการโจรกรรม marble และ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันบังคับย้าย จบความสามารถแรก ความสามารถต่อไปนะครับผมเมื่อทอยลูกเต๋าเนาะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะใช้เอฟเฟกต์เส้นทางเปลวไฟบนในระยะที่เราทอยลูกเต๋าได้ ในเมื่อที่เราทอยลูกเต๋าผ่านไฟตรงข้ามแล้วนะครับผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์หัวใจเต้นแรงนะครับผมและก็อย่างสุดท้ายเนาะเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันจ่าย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไม่ใช่ มีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจ่ายค่าประทาง พื้นฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรียกฝ่ายตรงข้ามมาแบบสุ่มหนึ่งคน บอกได้เลยว่าเป็นตัวละครที่โจมตีล้วน โอ้โห อะไรมันจะโจมตีเยอะขนาดนั้นเนี่ยมีทั้งดูดนะครับผมสี่ช่องหน้าหลังเนาะมีทั้งบัตรเชิญปาร์ตี้นะครับผมอ๋อแล้วก็อีกหนึ่งอย่างถ้าเกิดว่าเราใช้บัตรเชิญปาร์ตี้ของน้องเองนะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามมายังตัวเรานะครับผมเงินของฝ่ายตรงข้ามจะหายไปทั้งหมดเราเป็นการ burn เงินด้วย ก็คือไม่เหลือเงินให้จ่ายแล้ว ก็ยังจะจ่ายอีกนี่ยังนี่แค่การโจมตีนะมีดูดสี่ช่องหน้าหลังกับเชิญนะ แล้วก็ยังมีขโมยเงินอีกโบมๆนะครับผมก็จะมีอะไรบ้างขโมยเงินพื้นที่เปลวไฟ ก็น่ารำคาญแล้วเมตาตอนนี้เลยแหละพื้นที่เปลวไฟนะครับผมแล้วมีทั้งหัวใจเต้นแรงอ่ะเดินผ่านแล้วก็ตกเมืองตกเมืองไหนก็ตามอ่ะที่มี ค่า จ่ายตังค์อ่ะ ก็จะขโมยเงินของคนที่มีเอฟเฟกต์หัวใจเต้นแรงทำไมฉันกดไม่ได้เนี่ย กดไม่ได้ก็ไม่กดแล้วนะ นี่ไงเออ ขโมยเงินสี่เท่าเลยนะ แล้วน้องมีงานโอลิมปิกอ่ะและน้องต้องตก แลนด์มาร์คของน้องเองอ่ะ โอ้ไม่อยากจะคิด ต้องจ่ายเงินให้น้องขนาดไหนแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมที่เราอ่านมาน้องไม่มีความสามารถในการป้องกันการอัญเชิญนะครับผมหรือว่า generate โล่ super shield ต่างๆเนาะน้องอาจจะตายได้ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียว นี่แหละที่น่ากลัวนะครับผม ส่วนตำนานก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเป็น เก้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แล้วก็ แปดสิบ หกสิบ แปดสิบห้า ตามลำดับนะครับผมพร้อมกับผมยาวขึ้นใช่ไหม เท่าเดิม และอะไรเพิ่ม หมวก โอเค ส่วนลิเตอร์นะครับผมตัดความสามารถออกไปหนึ่งความสามารถ นั่นก็คือการป้องกันการป้องกันการเคลื่อนย้าย หายไป เปลวไฟหัวใจเอฟเฟกต์ อ๋อแล้วก็บัตรเชิญก็หายไป ถามว่าแคร์ไหม ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ มาดูวิธีการหากันหน่อยดีกว่านะครับผมสำหรับตัวละครที่มีการโจมตีโคตรจะเยอะขนาดนี้เนาะ โอเค วิธีการหาน้องกิกินะครับผมสามารถหาได้จากการที่สะสมวัตถุดิบของน้องเพียงแค่ห้าใบเท่านั้นหรอ อีกทั้ง แสงตำนานของน้องยังไม่ต้องเติมด้วย อีกทั้ง ไม่มีอัญมณีใช่ไหม ไม่มีนะครับผม หาอุ้ย น้อยจังอะ หาเหมือนจี้เลยอะก็คือหา A บวกสองอัน หา A สองอัน แล้วก็อีก A หนึ่งอีกสองอัน เฮ้ย โอ้ เริ่มอยากได้ แต่ถามว่า คุ้มไหมกับคนที่มีตัวละครเมตา อย่างลุงเนี้ย อ่ะ มีน้องผีเสื้อแล้ว ลุงก็คงไม่หาตัวใหม่เพื่อมาแทนน้องผีเสื้อหรอกมั้ง แต่คนที่ไม่มีตัวเมตายกตัวอย่างเช่น ไม่มีเดท ไม่มีนาลี ไม่มีสุขสาคร ไม่มีแบ็คฮอรัสเนี่ย ก็ ไม่มีเทพอัคคีด้วย ก็น่าจะคุ้มสำหรับการหา เพื่อที่จะมาเป็นตัว starter ของ ไอ ดี แล้วก็ดูเหมือนจะหาง่ายด้วย อืม ไม่ได้หายาก ไม่ได้ต้องหาเงา A บวกสองชนิด ถ้าถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นที่ไม่มีตัวละคร meta นะ ไม่มีตัวละครที่เราเล่นแล้วเราว่า อุ้ยโหด เล่นแล้วก็ชนะตลอดเลยอย่างเงี้ย หากิกิไว้ ก็ดี เล่นง่าย ใส่แค่หมวกกับจี้สามหลังก็เล่นได้ละ ง่ายๆ ถ้ามีจี้เดินหน้าถอยหลังอีกหน่อยก็ ดีมากเลย จะครบอยู่แล้ว โอเค ประมาณนี้นะครับผม นี่ก็อารีนาไม่มีอะไรแล้ว อีเวนต์นี้ก็มีแค่น้องกิกิแค่นี้เหรอ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ไปดีกว่านะครับผม ขอทุกคนโชคดีสำหรับการเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือถ้าเรียกว่าอะไรเกมเศรษฐีนะครับผม ไปนะครับ โชคดีนะ จุ๊บจุ๊บ